นีออนนีออน
จัดไปอันนี้พี่เชื่อน้องเลยนะเพราะเรามันทีมโหดไง
ฮัลโหลฮัลโหลให้เลือกว่าจะเอา Sheriff หรือ Ghost
เอา Sheriff ไป Sheriff เลย
ได้
เอามีดแล้วกันเอามีดแล้วกัน
ขอเอ็ดผสมกับ one tap
ฮะฮะ
วิ
ดูไหน
ระวังใกล้นะระวังใกล้
โอ้ยไม่โดน
One enemy remaining.
อุ้ยโฟม
แฟงปะ
น่าจะแฟง เอ้ยไม่ใช่
โลโลโล
ยิงไม่โดนเลย
ผมปิ้งผมปิ้งผมปิ้ง ช่วยด้วยพี่ผมปิ้ง
ปิงน้ำก่อยหรือปิงน้ำจืด
พี่เพื่อนผมบอกว่าคิดว่าพี่ stream อยู่
มาบาย
บอกตอนไหนอะ
เออบอกตอนไหน
ไอ้โทรคุยกันอยู่เดี๋ยวพี่
ไม่ผมไม่ได้บอก
บอกพี่มันบอก
อ้าวมัวนี่หว่า
มันมั่วมันมั่วอย่าไปเชื่อ
ถ้ายังไม่ลงเดี๋ยวมาดู
มันบอกพี่ช่วยด้วยพี่ผมปิ้งผมปิ้ง
B.
Rotate ได้นะ
เฮ้ย
เข้าได้เข้าได้
ลุงบีมกูโหดจัดเอ้า
One enemy remaining.
โลโลโล
ผม เฮ้ย ดูลิท5คิวอ่ะ
อ้าวตาที่เราน้องเล่นไว้ดีอะพี่น้อยหน้าไม่ได้ <laughs> มิดไปเอก็ได้นะ
ไม่ช่วยไม่ช่วย ไม่ช่วย
เหมือนจะดังไหมเหมือนจะเดินดัง
เอ้า
ซ้ายซ้ายมีซ้ายมี
ตายไม่มี shorty shorty ระวังระวัง โอ้
Spike down A. Last player standing.
โอ้ โอ้พี่เปลี่ยนแม็กอยู่
มันขับพี่อ่ะมันชื่อมัน555
หลังมาหลังมา
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
โอ้โหบอยแบนด์โผล่มาดูว่า F4
ไม่กลัวเพื่อนผมบอก
เอออย่าไปกลัว
ไม่ได้บอกพี่ไม่ได้บอกไม่ได้บอกมันมั่วมันมั่วมันมั่ว
เฮ้ย snipe สองเลยเหรอ
เฮ้ยเอาดี
<laughs> พอดีนะ
พูดใส่คิวจอยตั้งนานทำไมไม่ไปมิทูเอ ที่แท้เปิดไมค์ในปาร์ตี้ ลองซ้าย
เกโก้มาเกโก้มาเกโก้มา mid มีปะพี่
พี่บิมพี่ smoke นี้ให้หน่อยตรงนั้น เฮ้ยขวาขวาขวา
พี่โดน smoke
พี่หายแล้ว
ไหวไหวไหว
ดีพี่ไหนไม่รู้
Enemy remaining.
คม เฮ้ยข้างบน โอ้ยยังโหด อุตส่าห์รีบทำแต้มแป๊บเดียวจะโดนตามทันแล้ว
ใจเย็นเอาไหว
ไหวไหวไหว มี duelist โผล่อยู่สองคน
อะไรนะพี่
เรามี duelist สอง
เราไม่ mid ไป A หรอเราจะ A เลยเหรอ
A เลย A เลยหรือว่าจะแบ่งไป mid ด้วยก็ได้นะ
อ่ะให้พี่บิม smoke ให้ก็ได้แล้วค่อยไป mid ดันเลย
เชี่ยตกใจ
โอ้ยขวา เทสวยเทสวย
วางวาง
Can't use it.
พี่
โดนตัว
ระวังตัวซ้อน
One enemy remaining.
สวยพี่
สวย ว่าแต่ทำไมพี่บิม smoke แปลกๆวะ
ก็บอกพี่บิม smoke แปลก
ไม่บอก
ๆบิมบอกว่าเราต้องเล่นแบบคาดเดาไม่ได้ศัตรูจะได้คาดเดาไม่ได้
พี่เพื่อนผมว่าพี่บีมว่า smoke ทำอะไรไม่ได้
ว่าแรงเกิน อันนี้เพื่อนเลยเราเอาดี
เพื่อน
มีนะ
เอาเพื่อน
ไม่มี
ไม่
พี่เดี๋ยวผมเปิดแชทเดี๋ยวผมแคปแชทส่ง ถ้าพี่ให้
โอเคพี่เชื่อ
ขวาตัว เอ้า
Spike down A.
อุ๊ย อีสไปเดอร์ เฮ้ย
เลโลเลโล
Seconds left.
ซีทีตัว น่าจะ
Last player standing.
ซีทีซีที
เลือดพี่เหลือ9เหรอ
อย่า
อย่างนี้พี่ต้อง one tap 2ตัวแล้ว
One enemy remaining.
คม ขวา แพ้ละ
I got spike.
แผลอะไรแผลอะไร
ลืม
เอาดีเอาดีคมขนาดนี้แพ้ใน
โอ้ย อย่างนี้ไฮไลท์เลยปะไฮไลท์เลยปะ
เอ้ย โอ้แล้วเมื่อกี้แบบศูนย์นึกว่าซิกแลต
อุ้ยพี่ภูมิใจเลยเนี่ย
กี้พี่คือแบบความหวังสุดท้ายของทีมอะได้เฉยอะ
9 3คืน
แล้วเพื่อนผมมันแบบ ไม่ซื้อก่อนไงเพื่อนผมเก่าจัด
เออ
เก่าพี่เก่า
ลองออฟ
เฮ้ย อะไรอ่ะ สมมติอะไร โอ้ ตายโง่เลย ไม่น่าวิ่งเข้าไปตาย
ไปด่าพี่โทษ
ไม่ดรอปนะ เอ้ยคิวจอยสไปดรอป โอ้ย คม
Last player standing.
โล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 146
เอ้า
สวย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เจ
โอ้ในใจโบในใจ
ไม่ทำ
โอ้แล้วเมื่อกี้ผมแดนเข้าไปแล้วโดนยิงตาย
ตลกว่ะตลกเวเลสโดนไก่ยิงตาย
ผมปิงแบบ100 กว่าแต่ผมเล่นสไนอ่ะอ้าวไป700 กว่าพี่
โอ้ ปิงน่ากลัวโคตร drop ได้นะ drop ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมมีติ
I'll show them.
ดูไว้ดูไว้ เดี๋ยวตายให้ดูเดี๋ยวตายให้ดู ซ้ายซ้ายออฟ ออฟ
พี่ผมปิงไป700กว่า
เฮ้ย ช่วยด้วย
One enemy remaining.
เฮ้ย เอ็ดปะ
เอเลยเอเลยเอเลย
เอ็ด
สวย อย่างโหดนะครับ
ปาบัมปาบัม
เออไอติกนี้แม่งอยากเอาอะ
เจ็ดเอาจริงเหรอ
เฮ้ย เอาตรงว่าพี่ยังไม่เคยแชร์ติเจ็ดค่าใครได้เลยมันแบบยากอะเราแชร์ติแบบคมมากอะ
ยากจริงพี่ตอนแรกๆผมก็ยิงไม่โดน
เออพี่ไม่ได้แตะเจ็ดเลยอะมันอัปเดตมาใหม่ด้วยเล่นยาก
เอ้ยอัปเดตมาใหม่มันเหมือนมันเพิ่ม smoke ปะ
เมื่อก่อนมี smoke 3ลูกนะ
เมื่อก่อนมี smoke 3ลูกแล้วมันก็ nerf มา2ลูกแล้วก็ nerf เหลือ1ลูก ก็ buff มาเหลือ2ลูกเหมือนเดิม มันทำทำไม เฮ้ยแล้ว molly คม molly แบบ
กูเพิ่งเห็น smoke ฝั่งเรา
เฮ้ยยิงไม่โดนชิบหายละ ตายโง่แล้วกู เฮ้ยโดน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 
แพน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 ไป
แพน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 
สองตัวตรงนี้สองตัว
เหลือแพน
ไม่ได้
One enemy remaining.
ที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 อุ้ย เฮ้ยมันจัดมันจัดไหวไหวชิว ไหวชิว เฮ้ย
เกือบ
เก็บออฟไอ้นี่เก็บออฟตรงข้างหลัง
อุ้ยโอ้โหแล้วพี่
พี่เขาสโมกอย่างนั้นอีกแล้วใช่
วิ่งมารับแทน กูเพิ่งเห็นไอ้พี smoke พีต้อง smoke ตรงนี้กับตรงนี้
ซ้ายตัว
เนี่ยก็
บอกแล้ว
เฮ้ยโดนสแปมได้
ไอ้สัตว์
ตาย
กูเพิ่งดูว่าฝั่งนู้นไม่มีบิม
วิ่งดูดเลือดปะวิ่งดูดเลือดปะ
รีบวางรีบวาง
มันจะ
อุ้ยไม่ทันปะเนี่ย
ไป130กว่า
โอ้โหแล้วมันแพ้ โทษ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 
เดี๋ยวเข้าเมนแล้วเข้าลอง
พี่บิมขายโอดินแล้วก็ buy Op ให้หน่อยดิเดี๋ยวผมซื้อโอดินให้
อีสัตว์เป็นเด็ก entertain เลย
ซื้อโอดินให้เอามา
อย่างนี้เลยเหรอ เอาอย่างนี้เลยเหรอ ไอเด็กนี่
ไปพี่ เดินไปเก็บเสียงเลย
โอ้ย
ไป
ตายของตัวนึง เฮ้ย
One enemy remaining.
อ้าว
สวยมาก
ผมก็ว่าทำไมมันยิงคมมันใช้ออฟฟอร์เคน
Switching sides.
เลยเลยวะ
พี่ Sheriff หรือ Ghost
เชลีไป
อยากได้เออีกรอบ
ไป A ไป B พี่ไป A ไป B
แกส่งคุณอยู่เอเลย
ดีปะ
B B B
B B B
ผมแฟงนะ
เอาเลยเลย
มันฝั่งมันมีตัวมันแฟงปะ
มีไว้
ไว้
เฮ้ยมันวาร์ปขึ้นบน โอ้ยไม่ได้ขึ้นบน พี่โดนมันวาร์ปหลอก ให้เกโก้แฟดออกไป
Multiple enemies B. Last player standing.
ปิงพอดีเลย
คม
ผมกริบ
โอ้โดนคลาสสิกยิงตาย
โอ้สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
ไปเล่นเจ็ตอ่ะ เด็กน้อย
ตอนนี้มันน่าจะบายใหญ่เลยเราเล่น safe นะ
แล้วผมซื้อ Sheriff มาแล้วดิ
หมายถึงเล่น safe safe อะไม่ใช่ save เงิน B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  อ่า
โดนวับหรอก มันเป็นวับหรอก
ยิงตายกี่โมงพี่
เฮ้ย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 
ปืนอะไรเนี่ย
One enemy remaining. Last player standing. Spike down B.
มันมาแชร์นะ สวย มันโง่อะมันเดินออกมา
แล้วน้องไม่ด่าพังมันโง่อะ
นะอันนี้ได้
จริงครับ
แล้วผมเอมอะไรก็ไม่รู้มันเดินหันหลังให้ผมแล้วผมยิงไม่โดน
น้องเคยได้ยินคำนี้ปะบาดแผลที่กลางหลังคือความอับอายของนักดาบ
เดียว
เกโก้อยู่เอไว้ก็ได้ครับเผื่อมัน rotate
โอเคโอเคพี่
เฮ้ยมันให้คม
ยิงจังหวะสามชาว่ะ
อุ้ย แม่ง
ไม่ต้องโผล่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 
โอ้
โดน peek โดน peek โดน peek
โอ้
พี่ผมอ้อมไปเซตโยมันนะ
ได้ครับ
ออกไก่ มึงยิงนัดนึงแล้วมึง
Spike down B. One enemy remaining.
เอาเลยเอาเลยโห
30 seconds left.
โทษปิง
โอ้ย ผม
ตามนั้นคือเจ็บ
เจ็บเลยเหรอ
พี่ drop ได้พี่ ขอมา
พี่ขอ Vandal หน่อยขอ Vandal หน่อย Thank you พี่
โหจะตัง6,000เหลือ800
120นะน้อง120
แตงป้าอะไรยี่
แรงมาก
เสียงบีเสียงบีเสียงบี
เดี๋ยวผมอยู่เอให้
สองคนแฟงมันเลยก็ได้นะ
แข่งไม่ได้พี่มันมีเนี่ย
ให้มันรับสองทางไง
ไอ้ยมีดผมเหลือ2 อันแล้วนะ
จากมีคอมสองตัวทุกคนก็เป็นเด็กติดเกม
Spike down B.
ไปดับไปดับ
พักผ่อนได้ก็คือกดตั้ง
เฮ้ย
เพราะว่า
One enemy remaining.
สวย
Easy จัง
โอ้ยโอ้ย เฮ้ย easy ซะแล้ว เราเล่นไม่ประมาทนะอีกสองเราจบนะ
ไหวไหวชิว
พี่อยากนั่งกินข้าวแบบมีความสุขอะพี่ไม่อยากนั่งกินข้าวตอนเครียดอะ
ไหวชิวอะ
ไหวไหวเอ๊ะ อุ้ยมันแยกมันแยก
ชุด
ถอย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 
ผมพีเข้าไปตายอ่ะ
จะโดนลุมสกรรม มันเจ็บเลยนะ
ซีเฮเขาเท
เชี่ย โอ้โห ผมใช้ปืนหลับไม่ได้หรอ เอ้า
ตันกาขนมแล้วก็ คนไม่ได้
รับไหน
One enemy remaining.
มัน easy ผมบอกแล้ว ไหวชิวไหวชิว
ไหวชิว
ไหวชิว ทำไมผมอยู่ A ทุกตาแม่งเพิ่งมาตาม
มันกลัวไงมันกลัวเรา
มันกลัวเพื่อนผมมากกว่า
พี่ผมปิงจนมันเล่นไม่ได้แล้วเดินยังกระตุกอ่ะ
ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราดูคนได้ก็โอเคละ
เฮ้ย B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 
คือผมกด skill E ถือบอลถือแฟลชขึ้นมาแม่งกลายเป็นถือมีดอ่ะ
เฮ้ยโยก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 
เออมี A สองตัว A สองตัวพี่อยู่ตรงจุดเกิด
โอเค A2 นะ ไม่ใครปัดฟันเลยมาวะ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
แทบพังพอดี
Spike planted.
แพ้แล้วแพ้แล้วแพน A แพน A
One enemy remaining.
ไปไหนวะ defuse คนหนึ่ง defuse คนหนึ่ง
ไม่กู้ด้วย หลัง โอ้ย เอาดี
GG guys
Defenders win.
เล่นกับเด็กแม่งมันวะได้อะไรเยอะ
พี่จะไปแล้วใช่ปะ
ใช่ เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะครับผม
โอเคพี่โอเค
โอเคครับ ถ้าเกิด on รอบหน้าตรงกันเดี๋ยว
เฮ้ยพี่
ชวนมาเล่นใหม่
โอเคพี่